วันนี้นะครับผมจะพาไปชมความงามของ เมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์นะครับ แขวงน้องใหม่ของสปปลาวนะครับ แขวงที่ สิบแปด สำหรับคลิปวิดีโอประกอบการบรรยายนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ บ่าวติ่งไซสมบูรณ์นะครับ ซึ่งผม ไปเที่ยวไซสมบูรณ์ครั้งแรกนี่ก็ไปเจอบ่าวติ่งนะเป็นคนถ่ายรูปให้นะครับ แต่ผมก็จำแกไม่ได้หรอกนะครับ ไปครั้งที่สองก็จุดเดิมเลยนะครับ ผมก็ ไปเจอกันที่เก่านะครับ ที่แถวเดิมแล้ว บ่าวติ่งก็มาทักว่าน้องเองเป็นคนถ่ายรูปให้ <laughs> ก็คือเหมือนกับคนเรามีวาสนาต่อกันนะครับ แต่จริงๆแล้วบ่าวติ่งก็ว่าเป็นเพื่อนในเฟซนะครับ แต่ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ของแกนะครับ บ่าวติ่งทำงานอยู่ที่ เมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์นะครับ ทีนี้คลิปวิดีโอที่ประกอบนี้ก็จะเห็นนะครับ มันมีความงามมากเลย ในหลายๆช่วงเวลานะครับ คลิปนี้ประกอบด้วยหลายๆช่วงเวลาปลายฝนต้นหนาวนะครับ เป็นช่วงที่สวยงามมากๆ ผม ผมให้นิยามว่าแขวงไซสมบูรณ์เนี่ย เป็นแขวงที่สวยที่สุดของ ประเทศลาวนะครับ ก็ คงจะไม่เกิน ไปอย่างที่ผมว่านะครับ แต่ก็โอเคแหละนะครับ เนื่องจากว่าการเดินทางไปแขวงไซสมบูรณ์นั้นมันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่ายังไงล่ะ มัน จะว่ายากลำบากก็ไม่เชิงนะ ถ้าเปรียบเทียบกับการนั่งรถขึ้นภูเก้าหลัก การนั่งรถไปภูอะไรล่ะ ภูเก้าหลักเมืองกาสี ไปเมืองนานแขวงหลวงพระบางนะครับ แล้วก็ ภูคูนนะครับ มันทางมันเปเพมากนะครับ ทางมาแขวงไซสมบูรณ์มันก็ไม่ได้ มันไม่ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสขนาดนั้นนะครับ มันก็มาได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไกลจาก นครหลวงเวียงจันทร์อยู่สักประมาณ ห้าหก ชั่วโมงนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับการไปเที่ยวหลวงพระบาง ไปเที่ยววังเวียงมันสะดวกกว่า เพราะว่านั่งรถไฟไปไง หรือว่าหลายๆแขวงอย่างเงี้ยนะครับ มีเครื่องบินไปลงอย่างเงี้ยนะครับ แต่ไซสมบูรณ์ไม่มีสนามบินนะฮะ ตัวเมือง อนุวงศ์เองเนี่ยมันตั้งอยู่ สูง โอ้โห จุดมันที่ตั้งของเมืองมันสูงมากนะครับ น่าจะเกิน หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะฮะ วิวทิวทัศน์มันสวยงามมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย จะใช้ว่ายังไงดีอ่ะ คือทำเลที่ตั้งของมันเนี่ยมัน มัน มันสวยงามแปลกตานะครับ มันเหมือนอยู่ต่างประเทศอ่ะ ผมไปครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตอนนั้นนี่นะครับ ไซสมบูรณ์เนี่ยเขายังมีข้อห้ามอะไรหลายอย่างนะครับ ก็ห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมก็อดใจไม่ไหวผมก็ถ่ายมาแล้วเอามาลงมาเผยแพร่ให้กับผู้คนได้เห็นโอ้ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะฮะ ก็ ที่เขาห้ามถ่ายนั้นเพราะว่าแขวงไซสมบูรณ์นั้นมันยังมีปัญหาเรื่องความมั่นคงนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ปัญหานั้นได้ หมดสิ้นไปแล้วนะครับ อย่างทหารที่อยู่รอบๆเมืองรอบๆ ภูเบี้ยเนี่ยนะครับภูเบี้ยซึ่งเป็นภูที่สูงที่สุดใน แขวงไซสมบูรณ์ในประเทศลาวนะครับก็ เป็นถิ่นที่อยู่ของที่กลุ่มต่อต้านรัฐบาลที่เขาเรียกว่ามงเจ้าฟ้าปัจจุบันก็ไม่มีทหารอยู่ตรงบริเวณนั้นแล้วครับเขา move ไปที่โน่นเลยครับแถวแถวอะไรนะ แถวแถวเมืองหมอกโน่นนะครับเมืองหมอกแขวงเชียงขวางโน่นนะครับ ติดกับประเทศเวียดนามโน่นนะฮะ ดังนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้ทุกคนสามารถมาเที่ยวเมืองอนุวงศ์มาเที่ยวแขวงไซสมบูรณ์ได้อย่างสบายใจนะครับ ปัญหาจะถูกตรวจค้นจะถูกมาเคาะห้อง นะครับห้าทุ่มอยู่ก็ต้องนอนผวาว่ามีคนมาเคาะห้องมาตรวจอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่มีแล้วนะครับ ที่เขาทำเช่นนั้นก็เพราะว่ามันมันเขาต้องเขาก็ ต้องเรื่องความมั่นคงนะครับเขากลัวว่าจะมีสายลับเข้ามาในเมืองนี้เพื่อที่จะมาติดต่อกับคนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับของเรื่องของปัญหาความมั่นคง แต่พอมันไม่มีปัญหาความมั่นคงแล้วนี่ก็ปัจจุบันนี้ ภายในระยะเวลาแค่ห้าปีนะครับเมืองอนุวงศ์เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับ ซึ่ง มันเจริญขึ้นเนี่ยมันก็อย่างว่านะครับพอมันเจริญเนี่ย ก็ ความสวยงามแบบดั้งเดิมมันก็อาจจะลดทอนลงไปนะครับ แต่ก็ธรรมดานะครับว่ามันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้ก็ต้อง ขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ของแขวงนะครับว่าจะพัฒนาแขวงไปทางไหนนะครับจะมีข้อห้ามอะไรยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องก็ต้องขึ้นกับทางแขวงเขาละครับ ใครๆก็อยากจะไปนะครับเพราะว่ามันก็อย่างที่เห็นในภาพในคลิปนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าแขวงนี้เป็นแขวงที่สวยงามแปลกตานะครับมี สายหมอกที่สวยงามมีภูเขาที่สวยงามมีน้ำจั้ง ไหลผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมัน มันอยู่ที่สูงไม่พออากาศหนาวเย็นไม่พอนะครับ มันได้วิวที่เป็นภูสูงอีก นะครับ คือมันแตกต่างจากหลายๆที่นะครับที่ไปถึงถึงจุดแล้วมันก็ไม่มีภูเขาให้ดูนะฮะ คือหมายถึงว่ามันอยู่เป็นอยู่บนภูที่สูงสูงแล้วอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับถึงจุดสูงสุดแล้วไงแต่ขึ้นไปที่เมืองอนุวงศ์เนี่ย มันยังมีภูเบี้ยมันยังมีภูเขาล้อมรอบอีกนะครับโอ้แลนด์สเคปสวยงามมากครับ แล้วก็จุดขายของเมืองอนุวงศ์ก็แน่นอนนะครับภูหัวโล้นนะครับใครๆก็อยากไปสัมผัสไป คือภูหัวโล้นเนี่ยจริงๆจริงๆอย่างที่ผมบอกอะที่ตั้งของเมืองมันสูงอยู่แล้วพอขึ้นไปภูหัวโล้น ขึ้นไปอีกสักหกสิบเมตรเจ็ดสิบเมตรเนี่ย โอ้มันก็เห็นวิวแบบอลังการงานสร้างแล้วนะครับ มันสวยมาก <laughs> แต่ผมมาเป็นความดันนะผมเดินไปในผมเดินไปทีหอบอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็มีน้องที่สนิทสนมกันนะก็แล้วก็มีหลานฮักนะครับ ไปอนุวงศ์ครั้งแรกนี่ก็ไปเยี่ยมหลานฮักนะครับหลานสาวบ้านน้ำโมนะครับ ก็แบบ อยู่ๆก็จับรถไปเลยอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะไปแต่ก่อนมันฝุ่นไง่ง่องนะครับโอ้แต่ธรรมชาติมันสวยงามมากเลยนะครับ แต่ก่อนได้เดินทางไปไหนยากลำบากเลยอะครับโอ้เดินเอาอะนะฮะ ปัจจุบันนี้เห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าด้วยนะครับเงินพักก็เยอะนะครับสบายนะครับ ใครชอบ อันเนี้ย ที่เห็นนี่จะเป็นดอกบัวตองที่ลาวเขาเรียกว่าดอกตะเวนนะครับก็ ที่แขวงไซสมบูรณ์นี่กำลังช่วงเวลาประมาณ เดือนพฤศจิกายนนี่ก็บานสะพรั่งนะครับสวยงามนะครับ คือ ดอกตะเวนนี้มันจะออกดอกปลายตุลาจนถึงต้นพฤศจิกานะครับกลางพฤศจิกานะครับก็มีอยู่โอ้ทั่วประเทศลาวนะครับ คือ มีอยู่ทั่วๆไปนะครับทุกแขวงนะฮะ หมายถึงว่าเขตภูเขานะครับ ผมไป ไซสมบูรณ์ครั้งแรกนี่ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็นั่งรถจากเวียงจันทร์มาที่ไซสมบูรณ์นะครับก็ขึ้นที่สายเหนือนะครับ จากนั้นเนี่ยก็อยู่ สองสาม วันเลยแล้วก็ นั่งรถต่อไปที่ เชียงขวางนะครับนั่งไปทางล่องแจ้งนะครับ แต่ปัจจุบันนี้รถโดยสารนะครับจาก อนุวงศ์เนี่ยไป เชียงขวางเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้ผ่านมันมันมันจะไม่ผ่านไปทางล่องแจ้งนะครับมันจะผ่านไปยังท่าท่าเวียงเมืองท่าโทมแล้วก็ตบขึ้นไปเมืองคูนนะครับ มันจะไวกว่านะครับ เพราะฉะนั้นการ นั่งรถโดยสารก็มันก็เพลินดีนะผมว่านะครับ แต่ว่า สำหรับคนที่มีรถส่วนตัวเขาก็นิยมขับไปนะครับเป็นคาราวานนะครับก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งการเดินทางไปแขวงไซสมบูรณ์นะใครได้ขับรถไปก็เป็น เขาเรียกว่าได้พิชิตอะพิชิตแขวงไซสมบูรณ์นะครับไซสมบูรณ์เป็นแขวงหนึ่งนะครับที่ เที่ยวได้ทุกฤดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฤดูฝน ฤดูระ ฤดูหนาวแล้วก็ฤดูร้อนนะครับแหมไอ้คำว่าฤดูนี่มันเอ๊ะมัน มันออกเสียงยากเนาะ <laughs> ถ้าบอกเป็นฤดูเนี่ยเออภาษาลาวสำเนียงลาวว่าฤดูเนี่ยมันน่าจะโอเคนะครับฤดูเนี่ยมันแหมมันยังไงก็ไม่รู้นะครับ นะฮะ หน้าฝนเนี่ยผมก็ไปเพิ่งไปหน้าฝนมานะครับหน้าฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับผมไปมาแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผมไปหน้าหนาวโอ้หนาวเลยครับ คือแบบมือเย็นแบบเย็นแบบแหมแบบมัน มือนี่เย็นเลยฮะเย็นแบบเย็นจนจนค่อยๆแงะออกนะฮะ คือไม่รู้สึกตัวว่าเดินถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันหนาวใช้คำว่าหนาวมากเลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เห็นอะไรมากเหมือนกับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพราะว่า เหมือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ก็ผมก็ มีครูเล็กนะครับน้องชายเขาให้รถจักรเนี่ย ไปร่อนได้เลยโอ้ยสบายจะขึ้นไปชมวิวตรงนั้นตรงนี้นะครับ ได้สบายเลยก็ได้เห็นความงามของ เอ่อ เมืองอนุวงศ์เต็มที่นะครับได้ไปเที่ยววังน้ำเขียวได้ไปเที่ยวทุ่งนาได้ไปเที่ยวบ้านมงนะครับ ประชากรส่วนใหญ่ของเมืองอนุวงศ์แขวงแขวงไซสมบูรณ์จะเป็นพี่น้องมงนะครับ ที่ตั้งของเมืองอนุวงศ์เนี่ยก็คือบ้านภูหัวช้างกับบ้านผาสงบเนี่ยก็มีแต่พี่น้องมงนะครับ ผมไปไซสมบูรณ์ล่าสุดผมก็ได้หลานๆมาเป็นมงเลยครับน่ารักเลยนะฮะ <laughs> ไปสัมภาษณ์เด็กน้อยมงนะครับเด็กมัธยมต้นเนี่ยนะครับกำลังน่ารักกำลังจะขึ้นม.ปลายอะไรเงี้ยเด็ก อายุ สิบห้า สิบหก นะครับสาวน้อยมงนะครับ ก็ได้ติดต่อกันไว้ก็เผื่อว่าแบบ ไปไซสมบูรณ์ก็ให้เธอมาเป็นนางเอกบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ อย่างที่ผมนำเสนอให้เห็นเนี่ยนะครับต้องขอขอบคุณน้องชายบ่าวติ่งไซสมบูรณ์นะครับที่ส่งภาพงามๆมาให้ดูนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่า ไซสมบูรณ์เป็นแขวงที่สวยงามโรแมนติกนะครับ เที่ยวได้ตลอดปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนนะครับ หน้าร้อนก็มาเที่ยวได้นะครับไม่ร้อนมากนะครับ ใครที่ชอบสายหมอกไม่ต้องห่วงเลยนะครับมาก็มีให้เห็นตลอดถ้าหน้าฝนก็ ก็จะเจอตลอดถ้าหน้าหนาวก็เจอนะครับอาจยกเว้นหน้าร้อนอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าใครที่ขับมอไซค์ได้หน่อยก็สามารถที่จะไป ขับไปลงไปนอนที่บ้านน้ำโมก็ได้นะครับแต่น้ำโมมันจะร้อนนะครับ ต้องบอกเลยว่าน้ำโมมันร้อนผมคิดว่ามันก็ อาจจะมีคนน้อยคนที่อยากจะไปนอนตรงนั้นถ้ามาเที่ยวนะครับอาจจะ รับความหนาวที่อนุวงศ์มากกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะขับมอไซค์ไปเมืองล่องแจ้งก็ได้นะครับก็พอไปได้นะครับแต่ว่า ต้องคุยกับทางรถเช่าให้ดีว่าเขายอมให้ไปไหมอะไรอย่างนี้นะครับปัจจุบันก็มีร้าน มอเตอร์ไซค์ให้เช่าแล้วนะที่ เมืองอนุวงศ์นี้นะครับ ร้านอาหารการกินร้านกินดื่มก็มีนะครับร้าน ซินดาดเนี่ยนะครับก็ อ๋อมีเยอะมีหลายร้านเลยนะครับเฮือนพักก็เยอะทุกวันนี้เฮือนพักดีๆก็เยอะนะครับ เป็นแขวงที่เป็นเมืองที่สวยที่สุดของสปป.ลาวนะครับเมืองอนุวงศ์นะครับ แต่เขายังไม่ให้ขึ้นตัวภูเบี้ยนะครับ ผมคิดว่าในอนาคตไม่นานนี้ก็น่าจะได้ขึ้นไปแล้วนะครับภูเบี้ยก็ผมก็รออยู่ภูเบี้ยเปิดเมื่อไหร่ผมก็จะไปเที่ยวนะครับ ก็ โอเคนะครับ แขวงไซสมบูรณ์เมืองอนุเมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์สปป.ลาวนะครับ